นักฝึกนิสัยที่เก่งที่สุดในโลกคือใคร พระพุทธเจ้า ในพุทธกาลมีพระเป็นแสน ถูกไหม ลูกกษัตริย์มีไหม ลูกอำมาตย์มีไหม เออ ลูกขอทานมีไหม ทำไมพระองค์เอามาอยู่รวมกันได้ ที่บ้านเรามีห้าหกคนเนี่ยปัญหาเยอะไหม เออ พระเจ้าฝึกยังไง เรามาดูศาสตร์แห่งการฝึกของพระพุทธเจ้า คนบวชพระจะรู้ เราเคยได้ยินคำว่านิสัยสี่นิสัยนี่สอเสือสองตัวนะ นิสัยสี่มีอะไรบ้าง หนึ่ง นอนที่ไหน โคนไม้จ้ะ สอง ฉันน้ำมูดเน่า สาม ฉันในบาตร สี่ ครองจีวรชุดเดียว นี่คือบทฝึกนิสัยที่พระเจ้าฝึกพระเป็นแสนได้ ไม่น่าเชื่อ เอาลูกขอทานกับลูกกษัตริย์มาอยู่กันได้ ไม่น่าเชื่อขณะเดียวกันหลวงพ่อที่วัดท่านขยายกลับมาในเรื่องของห้าห้องแห่งชีวิต ไหนบ้านใครมีห้าห้องบ้าง บ้านใครมีห้าห้อง บ้านใครมีสี่ห้อง บ้านใครมีสาม บ้านตัวเองไม่รู้จริงๆเหรอ แต่ยืนยันว่าทุกคนมีห้าห้องเท่ากัน คืนนี้กลับไปถึงบ้านอยู่ที่ห้องไหน กลางคืน อืม ตื่นขึ้นมาเข้าห้องไหนต่อ จะออกจากห้องน้ำเอาของเก่าออกไปห้องไหนต่อ ไม่เอาของใหม่เข้าที่ห้องครัว ก่อนออกไปทำงานต้องทำอะไร แต่งตัว มีไหมห้องแต่งตัว สุดท้ายคือห้องทำงาน คนขายลอตเตอรี่มีห้องทำงานไหม อืม อยู่ที่ไหน ก็ที่แผงที่คอนั่นแหละ นะ มีอยู่ห้องที่หก อย่าเพิ่งใช้ ห้องที่หกอยู่ที่ไหนรู้ไหม อืม พอเข้าไปปุ๊บมันตอกตะปูเรียบร้อยเลย ห้าห้องนี้ใช้เป็นสร้างนิสัยดีๆ ใช้ไม่เป็นสร้างอีกนิสัยหนึ่งอยู่ที่วัตถุประสงค์ของการใช้ไม่ใช่อยู่ที่ห้อง มือเนี่ยเจอใครสวัสดีได้บุญหรือได้บาป เจอใครเขกบาลมันได้บุญหรือได้บาป อยู่ที่มือหรือวัตถุประสงค์ มีดเล่มหนึ่งทำกับข้าวถวายพระได้บุญหรือได้บาป ฟันหัวชาวบ้านได้บุญหรือได้บาป อยู่ที่มีดหรืออยู่ที่วัตถุประสงค์ อ่ะกลับมาละ ห้าห้องนี้ห้องนอนพวกเราไว้ทำอะไร ใช่ นอนนี่เน้นที่กายหรือใจจริงๆหัวใจเนี่ยคนประสบความสำเร็จอยู่ที่กายหรือใจ ใช่ เพราะเอาไว้นอนมันก็ได้แค่นี้แหละ พุทธเจ้าห้องนอนนี้เอาไว้ทำอะไร ห้องนี้เพื่อผลิตบุญ ดูนะ ทำไมพระต้องนอนโคนไม้ เหตุผลของการนอนโคนไม้ โยมผ่านไปผ่านมาเห็นไหม สองทุ่มท่านจำวัดแล้ว สองโมงเช้าท่านยังไม่ตื่น เสียงสวดมนต์ก็ไม่เคยได้ยิน อย่างนี้จะใส่บาตรองค์นี้ไหม ใช่จ้ะ ที่ต้องนอนให้คนเห็น เพราะว่ามันนอนไม่สบาย ใครผ่านไปผ่านมาเห็น บวชแล้วจะได้ตั้งใจฝึกตัวสร้างบุญ ถูกไหม อันที่สอง ห้องน้ำเราเอาไว้ทำอะไรเอ่ย ไว้ถ่ายถ่ายนี่เน้นที่กายหรือใจ อืมแต่ห้องนี้ของพระเจ้าไว้ฝึกนิสัยช่างสังเกตหรือจับดี เท่านั้นไม่พอมีอีกอันหนึ่งที่เราต้องรู้ ห้องนี้ถ้าใช้เป็นดูดีๆนะคนในบ้านจะมีน้ำใจ มีน้ำใจแก่กัน ไม่ดูถูกไม่เหยียดหยามมาจากห้องนี้ทำไมห้องน้ำของพระให้ฉันน้ำมุดเน่าเพราะอะไร น้ำมุดเน่านี่ฉันไปเพื่ออะไร หนึ่งเพื่อสุขภาพจ้ะแต่อีกอันหนึ่งที่ตามมาน้ำปัสสาวะที่ออกจากกายตัวเองเนี่ยสกปรกหรือสะอาด รังเกียจไหม ลูกกษัตริย์ฉันน้ำปัสสาวะตัวเองได้เนี่ยทิฏฐิลดไหม ลูกขอทานทิฏฐิลดไหม นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ลูกกษัตริย์กับลูกขอทานมาอยู่กันได้ทิฏฐิหายนะ ตรงนี้คนในบ้านมีน้ำใจไม่มีน้ำใจอยู่ที่ตรงนี้เอง ห้องครัวเอาไว้ทำอะไรเอ่ย เอาไว้กินกินนี่เน้นที่กายหรือใจ ทำไมพระต้องฉันในบาตรเพราะอะไร หลวงพ่อธรรมะเล่าให้ฟังจำได้บวชใหม่ๆไปธุดงค์อยู่ทางอีสานใส่บาตรเอาบาตรไปเนี่ยสมัยก่อนไม่มีถุงพลาสติกมีใบตองมั่งไม่มีใบตองมั่งโยมบ้านแรกใส่ข้าวเหนียวไก่ย่างน่าฉันไหม ถัดไปอีกบ้านหนึ่งก็ข้าวเหนียวปลาร้ามาแล้วรวมเพะลงไปอร่อยไหม บ้านที่สามใส่ข้าวเหนียวทุเรียนอร่อยไหม อืม ตรงนี้สำคัญจ้ะกินเพื่ออยู่กับอยู่เพื่อกินนิสัยเหมือนกันไหม เวลากินใจเราอยู่ที่ตัวหรืออยู่ที่อาหาร ใช่จ้ะ ห้องนี้จริงๆคือห้องควบคุมกิเลสถ้ากิเลสตอนคุมใจยังอยู่กับตัวได้เรื่องอื่นคุมได้ไหม อ่ะมาห้องที่สี่ห้องแต่งตัวเนี่ยแต่งไปทำไมตัว แต่งไปทำไมตัว แต่งเพื่อความสวยงามแต่งแล้วมันงามจริงๆเหรอ งามไม่งาม มันก็เหมือนเดิมอะเนาะ กายนี้จริงๆงามหรือไม่งาม ไม่งามเหมือนถุงหนังเน่าๆใบหนึ่งมีรูออกใหญ่ๆเก้ารูเก้ารูมีอะไรมั้ง อืมตาหูจมูกปาก ทวารหนักทวารเบาต่อให้ของนางงามจักรวาลเลยออกมาจากปากของนางงามหรือออกมาจากรูอื่นเนี่ยเอาเข้าปากเราเอาไหม อันไหนว่างามไง ห้องนี้จริงๆคือห้องอะไรห้องพิจารณาอสุภะความไม่งามของกายนี้ อันสุดท้ายคือห้องทำงาน ถามจริงๆเถอะทำงานเพื่อหาเงินมาใช้ ทุกวันนี้เราใช้เงินหรือถูกเงินใช้ <laughs> จริงๆในห้องนี้ถ้าเราจับที่วัตถุประสงค์ผลิตบุญได้ไหม ฝึกนิสัยตรวจสุขภาพได้ไหม คุมกิเลสได้ไหมพิจารณาอสุภะได้ไหม นี้คือห้องนอน ในห้องนอนจะมีหิ้งพระอยู่ถูกไหมน้อยที่สุดในบ้านสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันแล้วสอนลูกทุกวัน พุทธเจ้าเนี่ยให้พระตื่นเช้า โยมเนี่ยถามจริงๆไหนใครปล่อยให้ลูกนอนใครให้ลูกนอนตื่นเช้ามั้ง เคยจำเรื่องที่หลวงพ่อทัตตะเทศเรื่องนอนตื่นสายไหม มีสองผัวเมียภรรยากราบหลวงพ่อ มีลูกสาวสองคน คนเล็กปากจัดมากเลย ทุกคนในบ้านพูดเพราะหมดเลย แต่คนเล็กทำไมปากจัดครับหลวงพ่อ เพื่อนถามประโยคนึง ไอ้คนนี้มันนอนดึกไหม นอนดึกกับปากจัดเกี่ยวกันไหม เกี่ยว นอนดึกตอนเช้ามันอยากตื่นไหม ใครปลุกมัน พ่อแม่มันไม่อยากตื่นมันทำไง แม่หนูปวดท้องแม่หนูไม่สบายแม่หนูเวียนหัว มันทำอะไรพ่อแม่ มันโกหกมันมารยา พ่อแม่โกหกได้ คนทั้งโลกโกหกได้ไหม ใช่จ้ะ หลังจากนั้นเนี่ย โทรมันโกหกบ่อยๆเราทำไง อุ้มมันไปอาบน้ำเลยบางคนก็ตีมันเลย มีไหม มันก็ทำต่อแล้ว แม่ทำไมต้องตีด้วย แม่ทำไมเลยต้องครึ่งชั่วโมง แม่นี่หนูตื่นแล้ว มีไหม นี่มันทำอะไร ซ้อมเถียง พ่อเถียงแม่ พ่อแม่เถียงได้ โกหกได้ คนทั้งโลกโกหกได้ไหม ใช่จ้ะ เวลาเหลือนิดเดียว อาบน้ำนี่อาบได้เกลี้ยงไหม มีไหมออกมาจากห้องน้ำสบู่ยังอยู่ที่หูเลย แต่งตัวเรียบร้อยไหม เสื้อผ้าก็ไม่รีด รองเท้าก็ไม่ได้ขัด ตารางสอนไม่ได้จัด มีไหม มันจะกินข้าวหรือมันจะยัด สุขภาพมันดีไหม เด็กปีหนึ่งไปโรงเรียนกี่วัน สองร้อยวันจ้ะ นี่คือบทฝึกนิสัย สิบปีก็คือ สองพัน วัน มันไปถึงโรงเรียนปุ๊บเจอคุณครู ถามจริงๆเถอะไปสายเจอครูเวร จริงๆต้องเรียกครูบุญนะนะ ทำไมมาสายลูก เด็กตอบว่าอะไร รถติด รถติดนี่โกหกไหม โกหก โกหกครูได้ คนทั้งโลกโกหกได้ไหม เนี่ยเธอมาสายทุกวัน พรุ่งนี้เธอมาสายอีกฉันจะตามผู้ปกครองเธอ ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นมาสายเจอครูคนเดิม โดดเรียนไหม นิสัยโดดเรียนมางี้ เข้าไปถึงห้องเรียนการบ้านทำไม่เสร็จ ลอกการบ้านได้ไหม ลอกการบ้านทุกวัน ลอกข้อสอบได้ไหม เท่านั้นไม่พอ มันนั่งอยู่หน้าห้อง ขออภัยมันง่วงนอนมันจะนั่งหน้าห้องหรือหลังห้อง ชีวิตเด็กคนนี้ล้มเหลวจากการนอนตื่นสายอย่างเดียวจ้ะ นิสัยแค่นอนตื่นสาย โกหกเก่ง เถียงเก่ง เห็นแก่ตัวติดสบาย ทำงานได้ไม่ดี นี่คือเหตุหนึ่งที่ทำให้เศรษฐีใหญ่เมืองไทยรวยไม่เกินสามชั่วคน ใช่ไหมเอ่ย พ่อแม่ปู่ย่ามาตอนที่ลำบาก ลูกหรือพ่อเกิดตอนที่ปู่ย่าลำบาก หลานเกิดมาทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว มันนอนตื่นกี่โมงก็ได้ ถูกไหม นี่คือเหตุแห่งความเสื่อม พระเจ้าต้องตื่นเช้าจ้ะ แค่ตื่นเช้าทุกอย่างจบหมดแล้ว อ่ะ มาดูอีกอย่างหนึ่ง อ่ะ ในห้องนอนมีบทฝึกมากมาย ตื่นขึ้นมาปุ๊บเก็บที่นอนแล้วค่อยเข้าห้องน้ำ หรือเข้าห้องน้ำแล้วค่อยมาเก็บที่นอน นิสัยเหมือนกันไหม ถามพวกเราในที่นี้ไหนใครตื่นแล้วเข้าห้องน้ำแล้วค่อยมาเก็บที่นอนนายกมือให้ดูหน่อย ไอ้ที่ไม่ยกคือไม่เก็บที่นอนใช่ไหม จริงๆถ้าตื่นปุ๊บเข้าห้องน้ำปุ๊บเห็นที่นอนอยู่มีโอกาสนอนอีกรอบไหม นี่ใช่นิสัยผัดวันประกันพรุ่งไหม แต่ถ้าตื่นปุ๊บเก็บที่นอนแล้วค่อยไปเข้าห้องน้ำถามจริงๆกลับมามีที่นอนอีกไหม ตัดใจได้ไหม สัจจะมีไหมธรรมะมีไหมขันติมีไหมจาคะ มีไหมก็จะโยงประโยชน์ตรงนี้ง่วงที่สุดมันยังเก็บที่นอนได้ใจแข็งไหมเด็กคนนี้ ตัดใจได้ไหมตอนบวชเนี่ยปืนตีสี่ครึ่งให้เก็บที่นอนให้เรียบร้อยลำบากลำบากแต่พอทำทุกวันยากหรือง่าย หลังจากนั้นถ้าตัดใจทำอะไรง่ายไหม นี่เราจะบวชพระได้อย่างเนี้ยนะก็ยกตัวอย่างเราก็ไปฝึกลูกเราที่บ้านหลวงพี่บอกว่าพระเจ้าฝึกพระยังไง มาดูห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำเนี่ยที่ไหนสกปรกจะสร้างนิสัยจับผิดชาวบ้านกัน สมมติเราไปทำบุญวันนี้วันเกิดเจอวัดไหนตั้งใจทำบุญเลยสวดมนต์ตั้งแต่อยู่บนรถนะเนาะถึงวัดแรกเปิดประตูออกไปตั้งใจจะไปถวายไทยธรรม ก้าวลงไปไม่ได้สังเกตเหยียบลงไปเอ๊ะทำไมมันแฉะแฉะลื่นๆมีกลิ่นลอยขึ้นมายังอยากทำบุญไหม นึกอะไรต่อสวยแล้ววันนี้ขออภัยเนาะ พระวัดนี้จับผิดพระต่อเนาะพระวัดนี้วันๆทำอะไรปล่อยให้หมามันอึเรี่ยราดถูกไหม อยู่แค่ตรงนี้ที่สกปรกทำให้สะอาดได้เรื่องอื่นจบที่ไหนสกปรกจับผิดกันแน่นอน บ้านเราเนี่ยอยู่ในบ้านเดียวกันปรากฏว่าไอ้คนเข้าก่อนหน้าเราเนี่ยมันลาดไม่ดีมันยังลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องจับผิดมันไหม มันลาดเกลี้ยงอย่างดีเลยแต่มันยังเหม็นตุตุเลยจับผิดกันไหม ใช่จ้ะ ตรงนี้ฝึกลูกหลานที่บ้านไหนใครให้ลูกขัดห้องน้ำไหนยกมือให้ดูหน่อย ไหนใครยังขัดห้องน้ำให้ลูกอยู่ กลับไปฝึกเลยนะอยากให้ลูกดูแลเราตอนแก่อยากไหม แต่ฝากไว้เลยทุกคนอยากให้ลูกเป็นแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นตอนแก่ถ้าเราไม่สบายเรานอนเราอึเราฉี่ถ้าเขารังเกียจเขาจะดูแลเราไหม แต่ถ้าพวกนี้เขาเคยทำมาหมดแล้วต่อไปเขาดูแลเราได้ไหม ห้องนี้ไม่พอไอ้นิสัยมีน้ำใจคิดถึงชาวบ้านมีมากมาย วัดธรรมกายชื่อดังที่สุดคือห้องส้วมจ้ะ หลวงพ่อที่วัดสอนเลยเข้าห้องน้ำก่อนจะออกมาให้สำรวจดูว่าห้องน้ำนี้สะอาดเหมือนคนใหม่จะเข้ามาเป็นคนแรกที่ใช้ใช่ไหมเอ่ย เราก็ใช้หลักการนี้ไปฝึกลูกที่บ้านฝึกได้ไหม ก่อนจะออกห้องน้ำดูห้องน้ำให้สะอาดได้ไหม อ่าถ้านั้นไม่พอทุกครั้งที่ออกจากห้องน้ำเติมน้ำให้เต็มมีน้ำใจไหมอย่างนี้ มันใช้มันไม่เคยเติมเลยมีน้ำใจไหม มันเทหมดถังมันยังไม่เติมเลยไอ้คนอย่างนี้เห็นแก่ตัวไหม วันหนึ่งเข้าห้องน้ำกี่ครั้ง หลวงพี่เองถูกฝึกเริ่มจากน้ำใจแล้วยังลดทิฐิด้วย รู้ไหมตอนบวชพระเนี่ยฝึกยังไง มือเนี่ยจะให้ล้วงล้างคอห่าน คอห่านสกปรกหรือสะอาด เซลลูโลสไม่มีถุงมือไม่มีไอ้ของสกปรกนี่น่ารังเกียจไหม บางทีมีคราบอยู่ไอ้คราบนั้นของเราหรือเปล่า ของเรายังรังเกียจเลยของชาวบ้านรังเกียจไหม กว่าจะล้วงลงไปได้นี่แทบตายเลยจ้ะ แต่ทุกวันนี้ก็ยังล้วงอยู่อย่างนี้ทิฏฐิหายไหม มีน้ำใจอยู่ที่ตรงนี้ไหม อันที่สามจ้ะ ห้องครัว เพราะใช้ผิดวัตถุประสงค์ก็เลยมีปัญหาในบ้านไหนถามจริงๆเถอะเนี่ยบ้านไหนกินข้าวพร้อมกันอย่างน้อยวันละหนึ่งมื้อ ในบ้านไหนตัวใครตัวมัน เชื่อไหมแค่กินข้าวพร้อมกันคนในบ้านรักกัน ดูง่ายๆนะมีลูกสามคนพ่อแม่สองรวมเป็นห้าบ้านมีต่างต่างคนต่างกินวันนี้แม่ซื้อ เค เอฟ ซี มาหนึ่งกล่องมีหกชิ้นไอ้คนแรกกลับมาหิวที่สุดมันกินได้กี่ชิ้น สามชิ้นไอ้คนที่สองกลับมามันกำลังหิวมันกินได้กี่ชิ้น สองชิ้นเหลือชิ้นหนึ่งเหลือครึ่งชิ้นไอ้คนหลังสุดกลับมาขยันที่สุดเหนื่อยที่สุดเหลืออยู่ครึ่งชิ้นเหลืออยู่ชิ้นเดียวมันจะรักพี่รักน้องไหม มันก็นึกในใจพี่เห็นแก่ตัวน้องเห็นแก่ตัวกำลังกินหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่แม่มาถึงแม่บอกว่าอะไร ลูกกินแล้วล้างถ้วยล้างจานให้เรียบร้อยด้วยถูกไหม โบราณบอกว่าอะไรกินที่หลังล้างถ้วยล้างจาน กระทบอย่างนี้ทุกวันทุกวันพี่น้องทะเลาะกันนิดเดียวไม่คุยกันมีไหม แต่ถ้าอีกบ้านหนึ่งต้องกินพร้อมกันพ่อแม่รอลูกสองคนรอไอ้คนโตทำงานอยู่ไอ้คนเล็กหิวพ่อกินข้าวเถอะ พ่อบอกว่าไปดูซิพี่ทำอะไรอยู่วิ่งชุกๆๆไปดูพี่ทำงานใกล้จะเสร็จหิวมันช่วยพี่ได้ไหม เหลืองานต้องเยอะพี่ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวผมมาช่วยเป็นไปได้ไหม อ่ะกินพร้อมกันมีพิซซ่าอยู่หนึ่งถาดมีห้าชิ้นไอ้คนโตจิ้มคนกลางจิ้มคนเล็กมันจะเก็บไปกินไว้กินทีหลังมันชอบกินทีหลังไอ้คนโตอยากจะกินอีกมันก็กำลังจะจิ้มอีกพ่อก็ถามลูกมีกี่คนห้าครับคนละกี่ชิ้น คนละชิ้นรู้จักแบ่งปันกันไหม ถ้ากินไม่รู้จักแบ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยพ่อแม่ตายยังไม่ทันเผาลูกฟ้องกันแย่งมรดกมีไหม ฆ่ากันตายมีไหม กินรู้จักแบ่งมรดกรู้จักแบ่งไหม พี่น้องรักกันไหม กินคิดถึงกันทุกทีปรองดองกันไหม ท่านั้นไม่พอไอ้ลูกดีไม่ดีอยู่ที่ตรงนี้อะจ้ะ ยังไงก็ต้องกินข้าวพร้อมกันวันนี้แอบไปดูดบุหรี่มา ปรากฏว่าพ่อบอกต้องกินข้าวพร้อมกันมันแอบมาดูดวันแรกจับมันได้ไหม แอบกินเหล้ามาวันนี้จับได้ไหม ถ้าต่างคนต่างกินจับได้ไหม หลวงพี่บวชพระสิ่งหนึ่งที่ถูกฝึกวัดธรรมกายมีพระเป็นพันรูปหลวงพ่อสั่งคำเดียวสั่งได้หมดทั้งวัด บาสกบาสิการวมพนักงานนี่เกือบ สามพัน ชีวิตทำไมสั่งได้ แต่บางวัดมีพระแค่ร้อยรูปไม่สามัคคีกันมีไหม เหตุอยู่แค่กินตรงนี้ละจ้ะ บางวัดมีร้อยรูปแบ่งเป็นสามหนหนเหนือหนกลางหนใต้ หนเหนือเป็นพระราชาคณะอาหารท่านดีไหม หนกลางเป็นพระนักเทศน์ถามจริงๆภัตตาหารดีไหม หนใต้เป็นพระปกติอาหารท่านดีไหม กินไม่พร้อมกันกินไม่เหมือนกันท่านรักกันไหม ไปดูอาหารที่วัดนะไม่ว่าพระไม่ว่าเณรฉันเหมือนกันไหม อุบาสกอุบาสิกาฉันเหมือนกันไหม เท่านั้นไม่พอบทฝึกในการประมาณก็อยู่ตรงนี้ละจ้ะ ถ้าไม่ฝึกตรงนี้เท่าไหร่ก็ไม่พอ มันกินอะไรได้อยากมันมีทางมีปัญญาเท่าไหร่ปล่อยให้มันกินเท่าไหร่พอ ตอนบวชพระจำได้บวชใหม่ๆพระอาจารย์ก็ให้ฉันในบาตรบวชใหม่ๆเนี่ยฉันเท่าไหร่ได้ฉันไปเลย ปรากฏว่าบวชตอนหนุ่มๆเนี่ยบาตรมันก็หลอกตาตักเยอะไหม มันเคยกินมื้อเย็นพอไม่มีกินมื้อเย็นทำไงมันก็ตักเต็มที่กินเผื่อมื้อเย็นพอปรับตัวได้พระอาจารย์มีข้อตกลงอยู่หนึ่งอย่าง บวชปุ๊บฝึกตัวได้แล้วคุณอาหารแล้วตักเท่าไหร่ก็ได้ แต่หลังจากให้พรมีข้อกำหนดอยู่หนึ่งข้อบาตรนี้ต้องคว่ำใส่หัว ถามจริงๆเถอะมื้อแรกมันก็ยังไม่รู้จักประมาณแล้วก็ตักแบบปกติโอ้โหวันนั้นแทบจะไม่รอด ฉันหมดแต่รอบบ่ายเป็นไง พระอาจารย์เทศอะไรไม่รู้หลับตลอด ทรมานก็ทรมาน หลังจากวันนั้นเนี่ยทุกวันพอต้องตักพระอาจารย์ออกกฎอย่างนี้พอรู้มีอาหารแล้วปุ๊บหลวงพี่รับบาตรหลวงพี่เดินถอยมาสองก้าวดูแล้ววันนี้มีอาหารกี่อย่างรู้จักประมาณไหม ใช่จ้ะกินยังรู้จักประมาณเรื่องอื่นประมาณได้ไหม กินคิดถึงพี่น้องต่อไปทุกอย่างคิดถึงพี่น้องไหม เจ้าฝึกพระอย่างนี้นะ อ่ะมาดูอันสุดท้ายจ้ะห้องแต่งตัว ดูอันนี้นิดหนึ่งใครมีลูกสาวเล็กๆมั่งตอนนี้ ยกมือให้ดูหน่อยตอนนี้น่ารักไหม โตขึ้นจะน่ารักไหม กลัวเป็นแบบนี้ไหมดูตรงนี้นะ
ปุยฝ้าย คือความมหัศจรรย์แรกในชีวิตผม วันแรกที่เห็นเธอ ผมสัญญากับตัวเองว่า ผมจะรักและดูแลเธอตลอดไป
พ่อ ลูก ลูกท้อง พ่อใจเย็นๆนะ หนูขอโทษ หนูขอโทษ
พ่อรักลูก พ่อจะรักลูกของลูกด้วย
ผมยังไม่เคยลืมสัญญาในวันนั้น
ดูดีๆนะพ่อแม่สอนลูกแต่งตัวไม่เป็น เล็กๆปล่อยมันทาเล็บปล่อยมันนุ่งสายเดียวโชว์สะดือโชว์มันอยู่นั่นน่ะสวยสวยสวยมันจำอย่างนี้ได้ไหม โตขึ้นมันแต่งอย่างนี้ไหม ไปเทศตรงเนี้ยโรงเรียนเฟื่องฟ้าเนี่ย เด็กไม่เกินปหก ผู้ปกครองเขียนคำถามคำถามหนึ่ง เออเขียนปัญหาปัญหาหนึ่ง ลูกสาวไม่อยากเรียนหนังสือวันๆเอาแต่แต่งตัว ไม่เกินปหกมันขึ้นมหนึ่งเป็นไง ต้องสอนไหมเรื่องการแต่งตัวเขาแต่งให้ใครดู ไอ้คนที่มาคบเขาเนี่ยคิดดีหรือไม่ดี มีสิทธิ์เรียนจบก่อนจบไหม มีโอกาสอบรมเนี่ยเด็กที่วัดจำแม่นเลยเด็กมสองอบรมสองร้อยกว่าคน วันนั้นผอ.มาใครเกิดวันนั้นใครเกิดสามวันนั้นแกให้ตังค์สองร้อย ปรากฏว่าผอ.กลับไปสร้างปัญหาให้หลวงพี่แทน กลับไปปุ๊บมีเด็กสองคนจงลูกจงเขาจงเพื่อนมา พระอาจารย์คะอีกคนหนึ่งจะร้องไห้แล้วเนี่ยผอ.ลำเอียงเนี่ยเพื่อนหนูเกิดเมื่อวานทำไมผอ.ไม่ให้ตังค์อีกคนมันก็จะร้องไห้หลวงพี่ไม่ได้ให้ตังค์มันพี่ดึงดวงแก้วมาดวงเนี่ยหนูนะสวยอย่างนี้มีอานุภาพนี้อยากได้ไหมลูกเด็กมันตาวาวยื่นมือขึ้นมาเลยหลวงพี่ยังไม่ได้ให้นะหลวงพี่บอกว่าพระอาจารย์ให้จ้ะลูกแต่เมื่อวานฟังเทศเรื่องอะไร ศีลห้าค่ะ พระอาจารย์ขออย่างเดียวลูกกลับไปเนี่ยลูกสัญญารับปากพระอาจารย์รักษาศีลห้าหนึ่งอาทิตย์พระอาจารย์ให้เลยรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เด็กมันมองพื้นมือฟุบลงมาเลยแล้วมันกระซิบกันสองคนกระซิบว่าอะไรรู้ไหม จะได้ไหมเนี่ยทุกวันไม่เหลือทุกวันนี้ไม่เหลือสักข้อเดียว เด็กไม่รู้เรื่องศีลหรือมันรู้ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะเราใช้ห้องนี้ไม่เป็น ดูดีๆนะลูกสาวแต่งโป๊โป๊ตั้งแต่เล็กโตขึ้นแต่งโป๊ไหม พวกนี้เรียนดีหรือไม่ดี มีปัญหาจะหาครูบาอาจารย์ไหม เอาตัวเราเป็นหลักเกณฑ์ก็ได้จ้ะเราแต่งเรียบร้อยให้ไปแต่งแต่งรัดรัดสั้นๆยอมไหม แต่งรัดรัดสั้นๆมาแต่งแบบป้าๆยอมไหม ฝึกต้องฝึกที่ตรงนี้ดูพระเจ้าฝึกพระนะ ดูง่ายๆจ้ะเวลาเราออกไปข้างนอกแล้วก็ห่มมังกรนะเนาะเคยเห็นไหปลาร้าพระอาจารย์บ้างไหม นุ่งให้งามคือนุ่งนุ่งครึ่งแข้งนึกออกนะสูงเกินไปเรียกนุ่งชั่วห่มชั่วต่ำลงไปเรียกนุ่งชั่วห่มชั่ว ปัจจุบันเนี่ยมันนุ่งกันแบบไหน ปัญหามันมาจากตรงนี้ เท่านั้นไม่พอเอาแค่แต่งตัวเนี่ยหลวงพี่ไปงานศพไปชุดไหน ชุดนี้เนาะไปกิจนิมนต์ไปชุดไหน มีภารกิจไปชุดไหนก็ชุดเดียวเนี่ยเสียเวลาไหม เปลืองตังค์ไหม พวกเราเนี่ยไปงานศพไปชุดไหน ไปงานแต่งไปชุดไหน ไปงานบวชไปชุดไหน ที่บ้านมีกี่ตู้ล่ะ มีเยอะไหมซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้ไม่ใส่เลยมีไหม หมดเงินกับตรงนี้เยอะไหม หมดเวลากับตรงนี้เยอะไหม นี่คือการฝึกคนของพระพุทธเจ้า